สวัสดีเพื่อนๆคอบอลในวันพฤหัสที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับในค่ำคืนวันพฤหัสก็จะเป็นค่ำคืนของศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกแล้วก็ยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็จะเจอผมได้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในทุกๆวันเลยนะครับกับผมมาจอร์จดูบอลหลังบ้านนะครับ ก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามครับที่ Facebook Fanpage ครับดูบอลหลังบ้านแล้วก็ที่ YouTube ครับดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันครับ ผมก็อยากจะฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมขอเลือกไปที่ คู่ของศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับเป็นทีมระหว่างลีเกียวอร์ซอเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับลีเกียวอร์ซอเนี่ยอยู่ในลีกโปแลนด์นะครับอยู่อันดับที่สิบห้า ส่วนเลสเตอร์ซิตี้หรือจิ้งจอกสยามเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสามของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ตามเวลาบ้านเราครับจะเตะกันที่สนาม Polish Army Stadium นะครับ สำหรับคู่นี้ครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนแล้วก็ทีมที่อยู่ร่วมสายในกลุ่มนี้กันนะครับ สำหรับกลุ่มนี้ครับจะเป็นกลุ่ม C นะครับประกอบไปด้วยลีเกียวอร์ซอครับจากโปแลนด์นาโปลีครับจากอิตาลีเลสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษแล้วก็สปาร์ตักมอสโกจากรัสเซียครับ สำหรับลีเกียวอร์ซอครับอยู่อันดับที่หนึ่งครับแข่งไปแล้วหนึ่งนัดเนี่ยมีอยู่สามคะแนนนะครับโดยนัดที่ผ่านมาเป็นการชนะสปาร์ตักมอสโกไปหนึ่งประตูศูนย์ครับเลสเตอร์ซิตี้ครับอยู่อันดับสามครับมีหนึ่งคะแนนครับแข่งไปหนึ่งนัดเสมอกับนาโปลีในนัดล่าสุดนะครับ เรามาดูสถิติคู่นี้กันหน่อยครับ คู่นี้นะครับยังไม่เคยเจอกันนะครับและครั้งนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งสองทีมเลยครับผม เราไปเช็คฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ ห้านัดหลังสุดในทุกรายการของเจ้าบ้านครับลีเกียวอร์ซอ แข่งไปทั้งหมดห้านัดเนี่ยชนะไปสามแพ้ไปสองเกมครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมที่แพ้ให้กับลาคอฟเชโตชวาไปสองประตูสามในบ้านตัวเองเลยนะครับ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ครับห้านัดหลังสุดชนะไปหนึ่งเกมครับเสมอไปสองแพ้ไปสองเกมครับโดยเกมล่าสุดฮะเลสเตอร์ซิตี้ทำได้เพียงแค่เสมอกับเบอร์ลี่ไปสองประตูสองใน King Power Stadium นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ เริ่มจากเจ้าบ้านครับลีเกียวอร์ซอมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เพียงแค่คนเดียวครับนั่นก็คือปาสโตสคาปุสกานะครับส่วนกำลังหลักตัวอื่นๆก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเฮียเอมเรลี่ลาเฟลโลเปสแล้วก็เออร์เนสมูซี่นะครับก็เป็นแนวรุกที่อันตรายของทีมเจ้าบ้านนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเลสเตอร์ซิตี้ฮะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สองรายครับก็จะเป็นเจมส์จัสตินกับเวสลีย์โฟฟาน่านะครับส่วนในรายของวินเฟรดเอ็นดีดีวันนี้จะไม่มีชื่อเป็นอย่างแน่นอนเพราะว่าติดโทษแบนนะครับ ความพร้อมในด้านอื่นของทีมเยือนครับเลสเตอร์ซิตี้คาดว่าวันนี้เนี่ยจะได้อโยเซ่เปเรสเจมส์เมดิสันหรือฮาวิบาร์เนี่ยลงเล่นเป็นสามประสานในเกมลุกให้กับทีมนะครับ เรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงกันในวันนี้ของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ เจ้าบ้านครับลีเกียวอร์ซอครับจะมาในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาร์เธอร์บูลุกครับแนวรับสามคนครับจะมีอาตูเยเรเซียกมาติอุสวีเดสกามาอิกนาวล็อกสกี้นะครับ ตรงกลางห้าคนครับวันนี้จะมีโจฮันสันครับ อีฮอคาราตินฟิลิปมาลาเดโนวิชบาโตสโซลิส ลูควินยาสนะครับผมหน้าตามครับจะใช้โคซูเอครับผมส่วนหน้าเป้าวันนี้จะใช้มาเฮียเอ็มเลลี่นะครับ ทีมเยือนครับเลสเตอร์ซิตี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลครับแนวรับสี่คนครับจะใช้ทิโมธีคาสเตเย่จอห์นนี่อีแวนซาก้าซอยอนซูและอันเบอร์ทานนะครับกลางรับสองครับจะใช้ยูริเทเลมองจับคู่กับบูบาการีซูมาเล่แนวรุกสามคนครับวันนี้เลสเตอร์คาดว่าจะใช้พัสสันดาก้าอโยเซ่เปเรสแล้วก็เจมส์แมดดิสันครับโดยจะทิ้งหน้าเป้าอย่างเคเรชิอีเฮียนาโชลงลาดตะข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็เป็นการพบเจอกันครั้งแรกของทั้งสองทีมครับฉะนั้นเนี่ยเกมวันนี้อาจจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกนะครับแต่ว่าลิเกวอร์ซอเนี่ยคาดว่าจะเน้นตรงกลางเป็นพิเศษครับดูแล้วเนี่ยการจัดแผนเนี่ยอัดตรงกลางอย่างแน่นเลยนะครับอาจจะเป็นฝั่งเลสเตอร์ครับที่จะเป็นทีมโจมตีเข้าใส่นะครับแล้วก็เจ้าบ้านอาจจะรอจังหวะสวนกลับเรามาไล่ดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมกันนะครับก็ยังไม่นิ่งทั้งสองทีมนะครับโดยเฉพาะเจ้าบ้านครับที่เกมล่าสุดไปแพ้ให้กับเชสซาโลวามา สองสาม นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะต้องมาเจอเลสเตอร์ที่ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับแต่เนื่องด้วยคุณภาพผู้เล่นครับเลสเตอร์ซิตี้ในชุดนี้ก็มีดีพอสมควรนะแล้วก็จะมีตัวทีเด็ดที่อยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองอย่างเจมี่วาร์ดี้ฮาวิบานหรือจะเป็นอเดโมราลุกแมนนะครับที่ทำผลงานในพรีเมียร์ลีกค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับดูแล้วเนี่ยวันนี้ครับแบรนดอนโรเจอร์ต้องการคะแนนกลับบ้านเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเกมวันนี้อาจจะต้องสู้กันเหนื่อยหน่อยนะครับเนื่องจากเจ้าบ้านลีเกียวอร์ซอก็เล่นในบ้านอย่างเหนียวแน่นนะครับ สำหรับเรทราคาคู่นี้ครับเปิดมาที่เลสเตอร์ซิตี้ต่อครึ่งควบลูกครับนะฮะ หากเรามองกันภาพรวมๆของทั้งสองทีมเนี่ยและเราจะหาผู้ชนะหรือหาทีมที่ทำกำไรให้เรานะครับคู่นี้ผมขอมองไปที่อยู่ทีมต่อดีกว่ามีโอกาสได้รับทรัพย์มากกว่าครับฉะนั้นเนี่ยอยู่เลสเตอร์ซิตี้มีดีกว่าที่คิดแน่นอนครับฟันธง ก็ผ่านกันไปนะครับสำหรับการวิเคราะห์คู่แรกนะครับ ซึ่งคู่แรกเนี่ยผมเลือกไปที่จิ้งจอกสยามไปเยือนถิ่นโปแลนด์อย่างลีเกวอร์ซอนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่คิดว่าคู่นี้จะสกอร์เท่าไหร่ รบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าคู่นี้จะจบที่เลสเตอร์บุกไปชนะลีเกียวอร์ซอหรือวีเกียวอร์ซอจะตบเลสเตอร์กลับบ้านไปนะครับจบเกมสกอร์จะอยู่ที่เท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมจอร์จดูบอลหลังบ้านต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ